สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ko ATP นะครับ เป็น Channel ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยและก็เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ วันนี้ทาง Channel จะมาทำการนำเสนอ อาหารหอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตแล้วก็การผสมพันธุ์นะครับ อาหารหอยเชอรี่สีทองที่ทาง Channel ได้ให้อยู่นะครับ จะมี ได้แก่นะครับ หนึ่งนะครับ แหนแดง แหนแดงเป็นอาหารที่ดีสำหรับหอยเชอรี่และสัตว์น้ำกินพืชเกือบทุกชนิดนะครับ มีโปรตีนไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นผักตบชวานะครับ ผักตบชวานั้นมีประโยชน์ต่อหอยเชอรี่สีทองก็คือ ตัวรากของผักตบนั้นนะครับ มีไว้ให้ลูกหอยนะครับ จับนะครับ แล้วก็กินเป็นอาหารนะครับ ส่วนก้าน ส่วนตัวก้านและใบของผักตบนะครับ หอยอายุประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปจะเริ่มกัดกินก้านและใบของผักตบนะครับ ทั้งต้นมีประโยชน์หมดเลยนะครับ ส่วน ต่อมาเป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนั้น มีไว้เสริมให้หอยนั้นโตเร็วขึ้นนะครับ สำหรับบ่อพ่อแม่พันธุ์นั้นครับ แนะนำให้ใช้ให้ช่วงเย็นแค่วันละครั้งพอนะครับ หอยช่วงอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม สัป หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ ให้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็คือคือช่วงนี้คือช่วงในการเร่งเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ให้เข้าสู่วัยพ่อแม่พันธุ์นะครับ หอยช่วงอายุ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งพอนะครับ เพราะว่าช่วงหอยช่วงอายุประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ยังเป็นหอยที่มีขนาดเล็กนะครับ เวลาเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันจะ ยุ่งยากสักหน่อยนะครับ จึงแนะนำให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งพอนะครับ เพราะว่า อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนั้นทำให้น้ำเน่าเสียเร็วนะครับ หอยที่มีอายุน้อยกว่าสองสัปดาห์นะครับ เท่าที่เท่าที่ Channel สังเกตมาทาง Channel สังเกตมานะครับ ยังคงไม่มีการกินอาหารเม็ดนะครับ แต่อย่างใดนะครับ อาจจะมีเริ่มกินบ้างก็มีเล็กน้อยนะครับ คือยังไม่ให้ก็ดีกว่านะครับ เพื่อกันน้ำเน่าเสียด้วยนะครับ นอกเหนือจากอาหารดังกล่าวนะครับ หอยเชอรี่สีทองยังคงกินพืชน้ำได้หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนแหนต่างๆนะครับ นอกจากแหนแดงก็จะมีพวกแหนตีนเป็ดนะครับ ผลไม้นะครับ เช่นเปลือกแตงโมนะครับ มะละกอนะครับ พวกนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ผักต่างๆนะครับ เช่นผักบุ้ง ผักกาด ผักกระเฉดนะครับ คะน้าเม็กซิโกนะครับ พวกนี้หอยก็กินนะครับ ไม่ได้กินแต่พวกแหนนะครับ การสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตของหอยนะครับ ในเรื่องของการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตนะครับ อายุประมาณสามเดือนนะครับ หอยที่มีอายุประมาณสามเดือนนี่คือจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ มักจะจับคู่ผสมกันราวสิบสองชั่วโมงนะครับ หลังจากทำการผสมกัน ผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเมีย หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ตัวเมียจะเริ่มวางไข่นะครับ จะวางไข่ส่วนมากในเวลากลางคืนนะครับ ไข่ของหอยเชอรี่จะมีสีชมพูสดนะครับ เกาะติดกัน เกาะติดอยู่ด้วยกันประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ ขนาดของไข่หนึ่งฝักนะครับ ความดกของไข่นะครับ หนึ่งฝักจะมีไข่ประมาณ สามร้อยแปดสิบแปดถึงสองพัน ฟองนะครับ ครับ วันนี้วันนี้การนำเสนอก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หาก ชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ หาก ผิดถูกแต่อย่างใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ